เป็นพลังงานในการดำเนินกิจกรรมของเซลล์ ในทางเดินอาหารประกอบด้วยส่วนที่เป็นช่องทางเดินอาหารจากปากสู่ทวารหนักและอวัยวะอื่น ๆ ที่มีบทบาทร่วมในการย่อยอาหาร เช่น ตับ ตับอ่อน ถุงน้ำดี ช่องทางเดินอาหารทั้งหมดประกอบด้วยช่องปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ และทวารหนัก อวัยวะในระบบทางเดินอาหารจะมีด้วยช่องปาก ช่องปากเป็นกระบวนการย่อยเริ่มต้น เมื่อคุณเริ่มเคี้ยวอาหาร ฟันทำหน้าที่บดอาหารให้เป็นชิ้นเล็ก ต่อมน้ำลายจะผลิตน้ำลายออกมาคลุกเคล้ากับอาหาร เพื่อให้ง่ายต่อการกลืนและเคลื่อนผ่านไปยังส่วนส่วนต่อไป นอกจากนี้ในน้ำลายยังมีเอนไซม์อะไมเลสทำหน้าที่ย่อยอาหารจำพวกแป้งด้วย หลอดอาหาร หลังจากที่เรากลืนอาหารผ่านลำคอลงไป อาหารจะเคลื่อนผ่านหลอดอาหารด้วยวิธีเรียกว่า เพริสทาลิส ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวของหลอดอาหารให้ก้อนอาหารกลืนลงไปตกลงสู่กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหาร เมื่ออาหารเคลื่อนมายังกระเพาะอาหาร ก้อนอาหารจะกระตุ้นให้กระเพาะอาหารเกิดการเคลื่อนไหว หรือเกิดการบีบตัวและคลายตัวเพื่อเป็นการคลุกเคล้าอาหารให้นำให้ทำผสมกับน้ำย่อยที่หลั่งออกมาจากต่อมไร้ท่อ ในกระเพาะอาหาร จะมีสภาวะเป็นกรดประมาณ พี เอช สองถึงสาม ซึ่งเอื้อต่อการทำงานของเอนไซม์หรือน้ำย่อย โดยอาหารจำพวกโปรตีนจะถูกย่อยที่กระเพาะอาหารมากที่สุดด้วยเอนไซม์เพปซิน ตับอ่อน ตับอ่อนทำหน้าที่ในการผลิตน้ำย่อย ซึ่งเอนไซม์หลายชนิดและมีบทบาทในการย่อยอาหารจำพวกโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมัน น้ำย่อยที่ผลิตโดยตับอ่อนจะลำเลียงผ่านท่อมาสู่ทางเดินที่ลำไส้เล็กส่วนต้น ตับ บทบาทของตับในระบบทางเดินอาหารคือทำหน้าที่ผลิตน้ำดีเพื่อช่วยในการย่อยไขมันและวิตามินบางส่วน โดยน้ำดีที่สร้างจากตับจะเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีและลำเลียงเข้าสู่ทางเดินอาหารบริเวณลำไส้เล็กส่วนต้น ถุงน้ำดีทำหน้าที่เก็บน้ำดีที่ผลิตมาจากตับและปล่อยน้ำดีเข้าสู่ทางเดินอาหารผ่านท่อน้ำดี เมื่อมีอาหารเคลื่อนผ่านมายังลำไส้เล็กส่วนต้น อวัยวะระบบทางเดินอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กทำหน้าที่ผลิตน้ำย่อย คลุกเคล้าอาหารที่ทำให้ที่ทำให้เข้าน้ำย่อยจากตับอ่อน และดูดซึมอาหารที่ย่อยแล้ว สารอาหารทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันจะถูกย่อยอย่างสมบูรณ์ภายในลำไส้เล็ก แบคทีเรียชนิดที่อยู่ในลำไส้เล็กมีบทบาทในการผลิตเอนไซม์เพื่อช่วยย่อยคาร์โบไฮเดรต ลำไส้ใหญ่ ภายในลำไส้ใหญ่ น้ำ น้ำและเกลือแร่รวมวิตามินจะถูกดูดซึมเข้าสู่ระบบไหลเวียนโลหิตผ่านทางผนังลำไส้และไม่พบกระบวนการย่อยอาหารเกิดขึ้นในลำไส้ใหญ่ กากอาหารต่างๆที่เหลือจากการย่อยจะถูกขับออกจากร่างกายทางทวารหนัก แบคทีเรียเจ้าถิ่นที่อาศัยอยู่ในลำไส้ใหญ่มีบทบาทช่วยป้องกันเชื้อแปลกปลอมที่จะปนมากับอาหารรวมถึงช่วยรักษาสมดุลภายในลำไส้ใหญ่ให้อยู่ในสภาในสภาวะปกติ โรคระบบทางเดินอาหาร โรคระบบทางเดินอาหารเกิดได้หลายหลายสาเหตุ แต่พบได้บ่อยที่สุดนั้นเกิดจากเชื้อการเกิดได้หลายสาเหตุ แต่ได้แต่ที่พบบ่อยที่สุดเกิดจากการติดเชื้อ โดยอาจจะเป็นเชื้อแบคทีเรียที่มาจากอาหารเป็นพิษ โรคกระเพาะอาหารอักเสบ ไส้ติ่งอักเสบ เป็นต้น หากมาจากไวรัส มาจากอาการไวรัสตับอักเสบ และสุดท้ายโรคตับโรคจากพยาธิต่างๆ นอกจากนี้ยังสามารถเป็นโรคระบบทางเดินอาหารได้จากเป็นได้จากการเป็นมะเร็งหรือจากพันธุกรรมก็มีส่วนให้เกิดโรคในระบบอาหารได้เช่นเดียวกัน โรคไวรัสตับอักเสบบี สาเหตุทำให้โรคไวรัสตับอักเสบบี การติดต่อผ่านทางของเหลวที่ออกมาจากร่างกาย เช่น สารคัดหลั่ง เลือด น้ำเชื้อ น้ำเหลือง และเป็นต้น โรคนี้จะติดโรคนี้จะติดต่อผ่านคนสู่คนก็ต่อเมื่อของเหลวในร่างกายของผู้ผลิตผู้ติดเชื้อผ่านเข้าสู่ร่างกายของบุคคลอื่น โดยการติดเชื้อผ่านผ่านทางบาดแผล รอยแผล หรือผิวหนังถลอก การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกัน
อาการอาการที่แสดงออก อ่อนเพลีย เป็นหวัด คลื่นไส้ อาเจียน น้ำหนักลด จุกแน่นใต้ชายโครงขวาจากตับโต ปัสสาวะเข้ม ตาเหลือง วิธีรักษาไวรัสตับอักเสบบีเรื้อรังมีอยู่สองแบบ การใช้ยาฉีดเพื่อกระตุ้นภูมิภูมิต้านทานของผู้ป่วยที่เรียกว่ายาฉีดเพกไกเลเตดอินเตอร์ฟีรอน ยาตัวนี้มีฤทธิ์กระตุ้นภูมิต้านทานของผู้ป่วยในให้ต่อสู่ควบคุมไวรัสตับอักเสบบีเป็นหลัก และแต่ก็มีฤทธิ์ยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสบ้าง การป้องกันโรคไวรัสตับอักเสบบี วิธีป้องกันตนเองจากไวรัสตับอักเสบบี ควรฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันไวรัสตับอักเสบ หากร่างกายยังไม่มีภูมิคุ้มกัน ไม่ควรรับประทานยาพร่ำเพรื่อติดต่อกันเป็นเวลานาน หากไม่ได้อยู่ในความดูแลของแพทย์ งดดื่มแอลกอฮอล์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พร้อมทานอาหารที่มีประโยชน์เพื่อให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทานโรค โรคกรดไหลย้อน โรคกรดไหลย้อนคือ ภาวะที่เกิดจากสิ่งที่ย้อนจากกระเพาะอาหารไหลย้อนขึ้นไปยังหลอดอาหาร ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นกรดในกระเพาะอาหารหรืออาจเกิดด่างหรือแก๊สเป็นก็เป็นได้
สาเหตุของกรดไหลย้อน หนึ่ง หลอดอาหารส่วนปลายคลายตัวบ่อยกว่าคนที่ไม่มีภาวะกรดไหลย้อน สอง ความดันจากหูรูดของหลอดอาหารส่วนปลายลดลงต่ำกว่าปกติหรือเกิดอาการเลื่อนของกระเพาะอาหารเข้าไปในหลอดอาหาร สาม เกิดจากความผิดปกติของการบีบตัวของกระเพาะอาหารหรือหลอดอาหาร สี่ เกิดจากการรับรู้ความรู้สึกของหลอดอาหารไวกว่าปกติ อาการที่แสดงออก หนึ่ง อาการแสบร้อนบริเวณลิ้นปี่ จากนั้นจึงลามขึ้นมาบริเวณหน้าอกหรือลำคอ ซึ่งอาการจะชัดเจนมากขึ้น สอง อาการเรอมีกลิ่นเปรี้ยว เพราะมีกรดซึ่งเป็นซึ่งเป็นน้ำที่มีรสเปรี้ยวหรือรสขมไหลย้อนขึ้นมาขึ้นมายังปาก วิธีการรักษา หนึ่ง รับประทานอาหารปริมาณน้อยๆแต่บ่อยครั้ง สอง ไม่ควรนอนทันทีหลังรับประทานอาหาร สาม หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ดื่มสุรา สี่ หลีกเลี่ยงอาหารรสจัดอาหารที่มีไขมันสูง ห้า หลีกเลี่ยงถึงเครื่องดื่มชา กาแฟ น้ำอัดลม น้ำผลไม้ หก รับประทานอาหารมื้อเย็นก่อนเข้านอนอย่างน้อยสามชั่วโมง เจ็ด ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โรคอุจจาระร่วงคือ การถ่ายอุจจาระเหลวหรือหรือเป็นน้ำมากกว่าหรือเป็นน้ำมากกว่าสามครั้งต่อวัน หรือถ่ายเหลวมีเลือดปนเพียงหนึ่งครั้งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยทั่วไปอาการท้องร่วงมักมักหายได้เองใน สองถึงสาม วัน โดยที่ไม่ต้องรักษา หากเป็นนานกว่านั้นควรมาพบแพทย์ ผู้ป่วยโรคท้องร่วงจะมีอาการแน่นท้อง ปวดท้อง คลื่นไส้ คลื่นไส้อาเจียน และถ่ายบ่อย โรคท้องร่วงถ้าเป็นนานกว่า สาม สัปดาห์เรียกว่าเรื้อรัง ถ้าหายภายใน สาม สัปดาห์ เรียกว่าท้องร่วงเฉียบพลัน โดยโดยส่วนมากเกิดจากเชื้อแบคทีเรียและไวรัส อาการที่แสดงออกจะมีอาการถ่ายเหลวสามครั้งขึ้นไป คลื่นไส้ อาเจียนบ่อย รับประทานอาหารไม่ได้มีไข้มีไข้สูง ปวดเมื่อยตามตัว และกระหายน้ำมากกว่าปกติ หากมีอาการมากกว่า สอง วัน มีไข้สูง หรือมีอาการปวดท้องรุนแรง ควรไปพบแพทย์ทันที เพราะอาจเป็นโรคเรื้อรังและทำให้เกิดทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมา สาเหตุเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียไวรัส หรือพยาธิในลำไส้ ที่ปนเปื้อนอยู่ในอาหาร และดื่มน้ำที่ไม่สะอาด รวมถึงการไม่ล้างมือก่อนรับประทานอาหาร และการใส่อาหารในภาชนะที่ไม่สะอาด ทำให้คนเราเกิดการถ่ายอุจจาระเหลว เป็นน้ำอย่างผิดปกติตั้งแต่ สาม ครั้งขึ้นไป ภายในภายในหนึ่งวัน หรืออาการถ่ายอุจจาระเป็นมูกหรือเลือดแม้เพียงครั้งเดียว
โดยอาการอุจจาระร่วงสามารถแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรก อุจจาระร่วงเฉียบพลัน มีอาการอุจจาระร่วงอย่างน้อยเจ็ดวัน มักเกิดการมักเกิดจากโรคทางกระเพาะอาหาร เนื่องจากการติดเชื้อไวรัส อุจจาระร่วงเรื้อรัง ท้องเสียที่เกิดขึ้นติดต่อกันอย่างน้อยสองสัปดาห์ขึ้นไป ซึ่งอาจจะมีสาเหตุจากในระบบทางเดินอาหาร เช่น โรคลำไส้อักเสบ โรคลำไส้แปรปรวน โรคถุงผนังลำไส้อักเสบ เป็นต้น การรักษา ส่วนใหญ่โรคนี้จะหายจะสามารถหายเองได้ภายใน หก วัน ควรควรดื่มน้ำให้มากๆ และดื่มเกลือแร่เพื่อชดเชยน้ำที่เสียออกไป โดยการละลายผง Oral Rehydration Salt หรือที่เรียกว่าผงน้ำตาลเกลือแร่ในน้ำสะอาด แต่ถ้าหากมีอาการรุนแรง โดยเกิดภาวะช็อกหรือหมดสติ ควรไปพบแพทย์ทันที
การป้องกันโรค คือการรักษาสุขอนามัยทั้งในการรับประทานอาหาร การเก็บอาหาร และการปรุงอาหาร ให้สะอาดก่อนรับประทานอาหาร หลังเข้าห้องน้ำหรือจับสิ่งของอื่นๆ ควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ หลีกเลี่ยงการวางอาหารทิ้งไว้ เพราะแบคทีเรียจะเจริญเติบโตได้ดี โรคอุจจาระร่วงเป็นโรคที่มักจะเกิดจากมักจะเกิดจากอุปโภคบริโภคที่ไม่ถูกสุขลักษณะ การรักษาความสะอาดจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรตระหนักถึง เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ โรค ขออภัยค่ะ โรคกระเพาะอาหาร โรคกระเพาะอาหาร ความเข้าใจของคนทั่วไปมักเข้าใจว่าโรคกระเพาะอาหารเกิดขึ้นจากการทานข้าวไม่เป็นเวลา แต่ที่กล่าวนั้นมาเป็นเพียงสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคนั้น แต่มีพฤติกรรมอื่นๆที่ทำให้เกิดโรคนี้อีกหลายประการ ได้แก่อาหารรสจัดดื่มแอลกอฮอล์ เกิดจากการทานอาหารประเภทเช่น แอสไพริน เกิดจากการติดเชื้อที่มีชื่อว่า เอช ไพโลไร มีความเครียด หรือในสภาวะจิตกังวล แต่โดยปกติแล้วสาเหตุของโรคนี้มักจะเกิดจากการติดเชื้อ เอช ไพโลไร มากกว่าเชื้อชนิดนี้ยังสามารถติดต่อกันบนโต๊ะอาหารได้อีกด้วย อาการที่แสดงออก ปวดจุกแน่นใต้ลิ้นปี่ เนื้อสะดือ ปวดใต้ชายโครงซ้าย ซ้าย บางรายปวดแน่นถึงหน้าอก วิธีการรักษา ยาลดกรดในกระเพาะอาหาร งดบุหรี่ งดเหล้า งดอาหารรสเผ็ด รับประทานอาหารให้ตรงเวลาออกกำลังกาย กินกินยาแก้ปวด ขอบคุณค่ะ
โรคท้องผูกเรื้อรัง ภาวะท้องผูกมักเกิดขึ้นเมื่อลำไส้บีบตัวหรือเคลื่อนตัวช้าในระหว่างที่ย่อยอาหาร ทำให้ร่างกายไม่สามารถกำจัดของเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อมีของเสียตกค้างในลำไส้ใหญ่เป็นเวลานานจะทำให้เกิดอุจจาระที่แห้ง แข็ง และมีขนาดใหญ่ขึ้นจนขับถ่ายลำบาก ภาวะท้องผูกเรื้อรังเกิดได้จากหลากหลายสาเหตุ โดยสาเหตุหลักๆ ได้แก่ พฤติกรรมในชีวิตประจำวันอาจทำให้เกิดท้องผูกเรื้อรัง เช่น การรับประทานอาหารที่มีกากกากใยน้อย ดื่มน้ำน้อย รับประทานอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ ผลิตภัณฑ์จากนม รวมถึงอาหารแปรรูปที่มีไขมันและน้ำตาลปริมาณมาก
ออกกำลังกายน้อยหรือไม่ออกเลย กลั้นอุจจาระบ่อยๆ ยาบางประเภทอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงเป็นอาการท้องผูกได้ เช่น ยารักษาอาการซึมเศร้า ยารักษาโรคพาร์กินสัน โรคอัลไซเมอร์ ยาลดความดันโลหิต ยาลดกรดที่มีส่วนผสมของแคลเซียมหรืออลูมิเนียม ยาแก้ปวดที่มีส่วนผสมของมอร์ฟีน เป็นต้น ภาวะเจ็บป่วยบางอย่างจะส่งผลให้มีอุจจาระตกค้างในลำไส้จนทำให้เกิดอาการท้องผูกเรื้อรัง เช่น เกิดแผลปริที่ขอบทวารหนัก ลำไส้อุดตัน
พรีเซนยังพรีเซนยังไม่ทันเสร็จขอบคุณค่ะแล้ว
มะเร็งลำไส้ใหญ่เป็นต้น ภาวะที่ทำให้ฮอร์โมนไม่สมดุลอาจทำให้เกิดปัญหาท้องผูกเรื้อรังได้ เช่น โรคเบาหวาน โรคลำไส้แปรปรวน ต่อมไทรอยด์ทำงานต่ำ หรือการตั้งครรภ์ เป็นต้น การทำงานของลำไส้ใหญ่ผิดปกติหรือภาวะลำไส้เฉื่อยเป็นการเป็นการที่ลำไส้ใหญ่เคลื่อนไหวน้อยลง ทำให้อุจจาระเคลื่อนลงมาช้ากว่าปกติ อาการเข้าสู่ภาวะท้องผูกเรื้อรัง ภาวะท้องผูกเรื้อรังหมายถึงการที่มีอาการใดอาการหนึ่งดังนี้ การมีอุจจาระแข็ง ความถี่ในการขับถ่ายอุจจาระจะลดลงกว่าปกติหรือน้อยกว่าสามครั้งต่อสัปดาห์
Get
ใช้เวลานานในการเบ่งถ่าย
มา Get
มีความเจ็บปวดเวลาเบ่งถ่ายหรืออุจจาระมีเลือดปนออกมา
Get
หลังถ่ายอุจจาระเรียบร้อยแล้วยังมีความรู้สึกถ่ายไม่หมดหรือถ่ายอุจจาระไม่หยุด
ท้องผูกเรื้อรังส่งผลอย่างไรบ้าง การที่มีภาวะท้องผูกเรื้อรังส่งผลให้มีอาการเครียด เบื่ออาหาร ไม่สดชื่น ปวดหลัง และแสบร้อนบริเวณหน้าอกได้ การเบ่งถ่ายอุจจาระเป็นประจำทุกวัน ส่งผลให้เกิดโรคริดสีดวงทวาร ส่งผลให้ความดันในช่องทรวงอกเพิ่มขึ้น ผู้ป่วยโรคหัวใจอาจเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ส่งผลให้ความดันในลูกตาสูงขึ้น กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ ท้องผูกเรื้อรังอาจเป็นอาการเริ่มต้นของโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ ท้องผูกเรื้อรังจนทำให้มีอาการของลำไส้อุดตัน ท้องผูกเรื้อรังอาจเป็นสัญญาณมะเร็งลำไส้ใหญ่ หากเกิดอาการอาการใดอาการหนึ่งหรือตั้งแต่สองอาการขึ้นไป ผู้ป่วยควรรีบไปพบแพทย์ รักษาอาการท้องผูกเรื้อรัง การรักษาอาการท้องผูกเรื้อรังจะรักษาตามสาเหตุที่เป็น โดยมีหลายวิธีได้แก่ การปรับพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน ได้แก่ ควรฝึกขับถ่ายให้เป็นนิสัย ขับถ่ายให้ตรงเวลา ไม่กลั้นอุจจาระ รับประทานผักผลไม้ที่มีกากใย ดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมในแต่ละวัน ฝึกกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน เพราะในบางครั้งปัญหาท้องผูกอาจเกิดจากกล้ามเนื้อบริเวณดังกล่าวทำงานบกพร่องเป็นต้น การรักษาโดยการใช้ยา โดยยาแต่ละชนิดจะออกฤทธิ์ต่อระบบทางเดินอาหารแตกต่างกันไป เช่น ยาระบายในกลุ่มกระตุ้นให้กล้ามเนื้อลำไส้บีบตัว ยาเหน็บหรือยาสวนทวาร ทั้งนี้ควรขึ้นอยู่กับคำแนะนำของแพทย์เฉพาะทางเป็นสำคัญ ซึ่งเป็นทางเลือกสุดท้ายในการแก้ปัญหาท้องผูกเมื่อรักษาด้วยวิธีอื่นๆแล้ว มีใครไม่เข้าใจตรงไหนอยากถามอะไรบ้างไหมคะ
ใครถามไหมคะ
มีอะไรอยากถามไหมคะ
ไม่มีใครถามให้ถามเพื่อน ให้คนนำเสนอถามเพื่อน เลือกเลย ถามอะไรก็ได้